ขอถวายความเคารพผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ทุกรูปคนครับ ผมนายสุประสิทธิ์คงทน นักวิชาการพัสดุ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ขอนำเสนอ รายงานผลการจัดการความรู้ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนงานวิทยาเขตอุบลราชธานี ผู้รับผิดชอบพระครูธรรมธรศิริวัฒน์ ศิริวัฒโน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการ หนึ่ง กำหนดทิศทางและเป้าหมายการบริหารจัดการความรู้ วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก วิสัยทัศน์การจัดการความรู้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย องค์กรแห่งการเรียนรู้วิถีพุทธ วิสัยทัศน์ส่วนงาน วิทยาเขตอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อสังคมสันติสุข วิสัยทัศน์การจัดการความรู้ส่วนงาน วิทยาเขตอุบลราชธานี บูรณาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางานสู่มาตรฐานสากล สอง กำหนดจัดลำดับความสำคัญของหัวข้อความรู้ ด้านที่หนึ่ง การพัฒนาบุคลากร กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ Microsoft Office ขั้นสูง อยู่ที่คะแนนรวม สิบเจ็ด คะแนน การออกแบบสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ Canva คะแนนรวมอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนน งานสารสนเทศ การจัดรูปแบบเอกสาร คะแนนรวมอยู่ที่ สิบเก้า คะแนน ผลิตสื่อการเรียนการสอน คะแนนรวมอยู่ที่ สิบแปด คะแนน ด้านงานบริหาร การพัฒนาปรับปรุงเว็บไซต์ คะแนนรวมอยู่ที่ สิบห้า คะแนน การใช้งานระบบทะเบียน คะแนนรวมอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนน สาม การวางกลยุทธ์การจัดการความรู้ แผนปฏิบัติการ วิทยาเขตอุบลราชธานี ได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดการความรู้ โดยมีสำนักวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบ ต่อมาได้มีการจัดประชุมอนุกรรมการทบทวนการจัดความรู้และระบุความรู้ที่จำเป็น จากนั้นจัดทำแผนการจัดการความรู้ของส่วนงาน นำแผนไปปฏิบัติและรายงานผลการจัดการความรู้ มีการค้นหาผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ด้านการใช้งาน Microsoft Office ขั้นสูง ด้านการออกแบบสื่อสารสนเทศในรูปแบบออนไลน์ ด้านการใช้งานระบบทะเบียน จากนั้นได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น อบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบสื่อการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์ Canva การอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งาน ไมโครซอฟท์ออฟฟิศ ขั้นสูง การอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบทะเบียน สี่ การสร้าง แบ่งปัน จัดเก็บความรู้ ประยุกต์ใช้ความรู้ และมุ่งสู่การพัฒนาแบบปฏิบัติที่เป็นเลิศ สี่จุดหนึ่ง ภาพประกอบการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งาน ไมโครซอฟท์ออฟฟิศ ขั้นสูง สี่จุดสอง ภาพกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการออกแบบสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ แคนวา ผลงานหลังการอบรมเชิงปฏิบัติการการออกแบบสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ แคนวา สี่จุดสาม ภาพกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบทะเบียน ห้า แบบปฏิบัติและการถอดบทเรียนที่มีการแบ่งปัน แบบปฏิบัติตามที่วิทยาเขตอุบลราชธานีมีเป้าหมายในการพัฒนาวิทยาเขตไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยมีนโยบายผลักดันให้มีการจัดการความรู้ทั่วทั้งวิทยาเขต และได้ถ่ายทอดลงไปสู่หน่วยงานภายในวิทยาเขต ให้ดำเนินการเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ภายในส่วนงาน เป็นการสนับสนุนการปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานที่เกิดจากการจัดการความรู้ของส่วนงาน การแบ่งปัน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและสนับสนุนการพัฒนาคน พัฒนางาน จากการปฏิบัติงานที่มีแนวปฏิบัติที่ดี และมีฐานองค์ความรู้ที่จะนำไปให้ประโยชน์ต่อส่วนงานภายในวิทยาเขต จึงได้จัดให้มีการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากร ทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนวิชาการ เพื่อเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยน และเรียนรู้ประสบการณ์การพัฒนางาน แนวปฏิบัติที่ดี ระหว่างส่วนงานภายในวิทยาเขต การถอดบทเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทำให้ได้รู้ถึงทักษะในแต่ละด้านของบุคลากร แต่ละส่วนงาน ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองถนัด และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ของตนในด้านที่ไม่ถนัด ก่อให้เกิดประสิทธิภาพ และการพัฒนาตนเองขึ้น หก กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับส่วนงานอื่น วิทยาเขตอุบลราชธานี ได้จัดอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนงานต่างๆ เช่น ส่วนงานกิจการนิสิต กิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างอาจารย์ในแต่ละสาขาวิชา กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในงานวิจัย เจ็ด ผลการจัดการความรู้ เจ็ดจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งาน ไมโครซอฟท์ ออฟฟิศ ขั้นสูง ส่วนงานสำนักวิชาการ วิทยาเขตอุบลราชธานี เข้าร่วมจำนวน เจ็ด รูปคน สอง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ แคนวา เข้าร่วมจำนวน สามสิบ รูปคน สาม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบทะเบียน เข้าร่วมจำนวน สิบห้า รูปคน สี่ กิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างคณาจารย์ ในแต่ละสาขาวิชา เข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ รูปคน เจ็ดจุดสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง บุคลากรและลูกจ้างวิทยาเขตอุบลราชธานี ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และบูรณาการวิสัยทัศน์และเป้าประสงค์ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย สอง บุคลากรและลูกจ้างวิทยาเขตอุบลราชธานี สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน และสามารถปฏิบัติงานแทนกันได้ สาม ผู้ใช้งานระบบทะเบียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เทคนิคการใช้งาน เทคนิคการแก้ไขปัญหา เทคนิคการตรวจสอบเส้นทางของเอกสาร และการประสานงาน ก่อให้เกิดความเข้าใจในการประสานงาน และทำให้งานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผมนายสุภสิทธิ์คงทน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ